ขอให้คุณได้เป็นการอัศจรรย์ของใครบางคน มีวิดีโอตัวหนึ่งในช่อง YouTube เป็นเรื่องราวของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เธอไปที่ร้านขายเครื่องประดับ เพื่อจะซื้อสร้อยให้พี่สาวของเธอ แม่ของพวกเธอเพิ่งจะเสียไป และเด็กคนนี้อยากจะทำให้พี่สาวของเธอมีความสุข และกลับมายิ้มได้อีกครั้ง แต่เธอมีเงินอยู่ไม่มากนัก ดังนั้นเจ้าของร้านจึงตัดสินใจให้สร้อยเส้นนั้นกับเธอเลย ฉันอยากแบ่งปันกับคุณว่าทำไมเรื่องนี้ถึงสัมผัสใจฉัน พระเจ้าทรงรักลูกๆของพระองค์ และผู้คนที่เป็นเหมือนเด็กทั้งสองคนนั้น พระเยซูตรัสว่าจงยอมให้เด็กเล็กๆเข้ามาเฝ้าเรา อย่าห้ามพวกเขาเลย เพราะว่าแผ่นดินสวรรค์เป็นของคนเช่นเด็กเหล่านั้น มัทธิวบทที่สิบเก้าข้อสิบสี่ จงมีความเชื่อง่ายๆเหมือนเด็กๆ แค่นั้นก็เพียงพอที่จะสัมผัสพระทัยของพระบิดาได้แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของขวัญและพระคุณจากพระเจ้า แท้จริงแล้วเราไม่คู่ควรกับสิ่งใดเลย แต่พระเจ้าพระบิดาของเราทรงปรารถนาจะจัดเตรียมทุกสิ่งที่จำเป็นสำหรับเรา พระคัมภีร์กล่าวว่า และพระเจ้าของข้าพเจ้าจะประทานทุกสิ่งที่จำเป็นแก่พวกท่านจากทรัพย์อันรุ่งโรจน์ของพระองค์ในพระเยซูคริสต์ ฟิลิปปีบทที่สี่ข้อสิบเก้า ฉันเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงจัดเตรียมทุกสิ่งที่จำเป็นสำหรับคุณด้วยเต็มพระทัย ความมีน้ำใจเป็นกุญแจที่จะเปิดประตูแห่งพระพรออก เด็กหญิงนำเงินเล็กน้อยของเธอออกมา และเจ้าของร้านก็ให้สร้อยกับเธอ พี่สาวคอยดูแลน้องสาว พระคัมภีร์หนุนใจเราว่า จงกำชับพวกเขาให้ทำการดี ให้ทำการดีมากๆ ให้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และแบ่งปัน หนึ่งทิโมธีบทที่หกข้อสิบแปด เหมือนกับเด็กหญิงคนนี้ เราสามารถเป็นการอัศจรรย์สำหรับชีวิตของใครบางคนได้ ผ่านชีวิตของคุณ อาจมีใครบางคนได้พบกับความหวังใจ และกลับมายิ้มได้อีกครั้ง ฉันอธิษฐานว่าในสัปดาห์นี้คุณจะเป็นการอัศจรรย์ของใครบางคนนะคะ คุณคือการอัศจรรย์